แล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้750เป็นแดง
ค่ะ ค่ะ
ท้องขาว
นี่ราคาเนี่ย แล้วตัวนี้ล่ะคะ
เหมือนกันครับสีเทา
ค่ะสีเทาใช่ไหมราคาเหมือนกันใช่ไหม 950ใช่ไหมคะนี้
ครับ 950 อันนี้จะเป็นกระรอกดง
นี่กระรอกดงค่ะเท่าไหร่คะตอนนี้
อันนี้พัน อันนี้800ครับ
หลับค่ะ <laughs> หันหน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยลูก โอ้ยเขาหลับค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็มีเป็นไซส์โตขึ้นมานิดนึง
ไหนคะนี้
นี่
นี่ไซส์โตขึ้นมา
อันนี้เหรอเปิดอยู่45ค่ะไซส์เล็กนะเปิดอยู่45นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อนี่
ถ้าอันนี้ก็ลอกแดง แดงเขา สระบุรีเหมือนกันแล้วก็มีสมิงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสมิง
อันนี้ก็คือ
กระรอกแดงธรรมดากระรอกแดงกรุงเก่า
สมิงมี
ค่ะบางทีเมื่อกี้มีเข้ามา
สมิงตัวละประมาณเท่าไหร่อะคะ
ขาย700 1,000 กว่าบาทแล้วแต่ราคาค่ะต้องดูไซส์ด้วยต้องดูไซส์
อ๋อถ้าเป็นสมิง สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระรอกกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ลงไปได้ละ หรือไม่ลงก็แล้วแต่นะเราอะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่า วันนี้มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็จะมีเป็นกระรอกเผือก
ค่ะ
แล้วก็มีไซส์เล็กๆนะครับพวกนี้
ค่ะ
ปกติ
เผือกตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
เผือกอันนี้ขายอยู่1,500ครับอันนี้ ครับอันนี้1
1,500 ค่ะ
เดือนครึ่งนะครับเชื่อง
อ๋อ 1 เดือนครึ่งค่ะนี่
ไม่กัด
ค่ะ จับได้นะคะนี่
พวกนี้
ค่ะ
จะคุ้นกับคนเลี้ยงมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นสีเทา
ค่ะ นี่สีเทา
อันนี้ 950
ค่ะ
เป็นเทาภูเขา
ค่ะ
อันนี้เดือนกับ10 วัน
ค่ะ ราคาปรับขึ้นมาบ้างไหมตอนนี้
ก็
นิดนึงไหม
นิดนึงครับเพราะว่าประมาณเดือนหน้าก็จะมีเป็นพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
มาขายแล้วคือสำหรับคน
ลูกจะน้อยลงใช่ไหมหรือว่าไง
มีน้อยแต่จะแพงกว่าราคา
ค่ะ
อาทิตย์นี้ครับ
ค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้750เป็นแดง
ค่ะ ค่ะ
ท้องขาว
นี่ราคาเนี่ย แล้วตัวนี้ล่ะคะ
เหมือนกันครับสีเทา
ค่ะ สีเทาใช่ไหมราคาเหมือนกันใช่ไหม 950ใช่ไหมคะนี้
ครับ 950 อันนี้จะเป็นกระรอกดง
นี่กระรอกดงค่ะเท่าไหร่คะตอนนี้
อันนี้พัน อันนี้800ครับ
ค่ะ มีไซส์เล็กกว่านี้ไหม
ตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูเขาจะมีอัน
อ๋อก็มีไซส์นี้
นี้มีไซส์นี้แต่ว่าเชื่องนะครับ
ค่ะ
อันนี้2 เดือนผัดขนอยู่
อันนี้ 2 เดือน ราคาเท่าไหร่นะคะ
800ครับ
800ค่ะ ตัวนี้ด้วยไหมเนี่ย
แล้ว อันนี้เหมือนกันเป็นเทา
อ๋อ เป็นนี้เป็นเทา
ครับ 950เหมือนกัน
950 เหมือนกันนะคะนี้ค่ะ
แล้วก็จะเป็นไซส์เล็ก่ๆนี่ครับ
นี ข้างล่างก็คือไซส์เล็กๆเลยค่ะ นี่
อันนี้2 สัปดาห์
โอ้วันนี้2 สัปดาห์ นี่ค่ะ นอนหลับเลย
350ครับ
350
ครับผม
ราคาก็อยู่ที่ไซส์ด้วยอะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กก็ราคาถูกหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ จากปกติประมาณ100 กว่าบาท200ก็จะขึ้น ขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันจะเริ่มหมดฤดูเขาแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ กระรอกมากที่สุดช่วงเดือนอะไรอะ
มาช่วงเมษาครับ
เมษา
ใช่ครับ
ค่ะจะเยอะสุดเลยใช่ไหมถ้าช่วงนั้น
เยอะเยอะแล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าช่วงเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะหลับค่ะ <laughs> หันหน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยลูกโอ้ยเขาหลับค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็มีเป็นไซส์โตขึ้นมานิดนึง
ไหนคะนี้
นี่
นี่ไซส์โตขึ้นมา ค่ะนี่
อันนี้ขายอยู่550
ค่ะ
ก็จะเป็นแดงท้องขาวเหมือนนำโชคอะครับ
ค่ะ
เนี่ย
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ใช่ครับ
ค่ะ ร้านน้องฮานตรงนี้ก็จะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แข็งแรงทุกตัว
แต่ว่า ค่ะถ้าวันธรรมดาก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ได้ครับ ส่งได้ทุกวันละ
ค่ะก็คือส่งได้ทุกวันนะคะแต่ว่าถ้ามาหน้าร้านเนี่ยก็คือจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะที่น้องจะมานะคะนี้ ก็จะอยู่ตรงกับ JJ Mall ประตู 3 นะคะนี้ถ้าเดินออกมาจาก JJ Mall ประตู 3 ก็ตรงเข้ามาเลยนะคะนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโซนตลาดปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นเทาดำ
อันนี้มีเทาดำด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้1 เดือน
อ๋อนี่ค่ะเยอะเลยในนี้ค่ะ
นี่ อันนี้เลี้ยงมาด้วยกันเชื่องเหมือนกันครับ
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
กำลังซน
กำลังซน เกาะไหมลูก
ก็
มาค่ะ
สามารถปล่อยได้นะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ถ้าซื้อเป็นคู่ก็ลดได้ขายคู่ละ1,800
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้ นี่ขึ้นมาแล้ว <laughs>
ไม่ต้องกลัวอันนี้คือจะ
ค่ะ ขึ้นมาถึงหน้าแล้วค่ะตอนนี้
เล่นกับเขาได้เลยไม่ต้องกลัวเรื่องตายครับ
ค่ะ <laughs> โอ้ว่าไงคะขึ้นมาละขึ้นมาละ <laughs>
ประมา
ค่ะ
ณโทษนะครับประมาณเดือนหน้าก็จะมีเป็นพ่อแม่พันธุ์มันก็สำหรับจะว่าคนที่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะซื้อไปปล่อยหรือว่าจะซื้อไปเข้าคู่ก็ติดต่อมาได้ครับมีทุกสี
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขอเมาส์นำโชคหน่อยค่ะ ไม่สนใจใครกินข้าวโพดอย่างเดียว
ข้าวโพด
ดูสิคะ จะหยุดกินหรือยังคะ กินไม่สนใจอ่ะ
ชอบกินข้าวโพด
ชอบกินข้าวโพด ตั้งแต่มาแล้วเนี่ยค่ะจะถ่ายก็จะกินอย่างเดียว
กินพวกน้ำอัดลมก็กินครับพวกนี้จะชอบ
<laughs> อ้าวให้กินด้วยเหรอคะ โอ้ โอ้ยเยอะนะเราอ่ะเยอะนะ <laughs> ค่ะ
คือพวกนี้ถ้าเราฝึกให้เขากินเขาก็กินทุกอย่างแต่
ค่ะแต่ไม่มีอันตรายอะไรกับเขาใช่ไหมค่ะกินได้ใช่ไหมคะ
ยก ไม่มีครับไม่มีครับ นอกจากว่าถ้าบางร้านเขาจะแนะนำให้กินพวกหนอนอะกินได้แต่ว่าถ้าเป็นร้านผมจะไม่ให้กินพวกหนอนสดเพราะว่าพวกนี้กินแล้วเขาจะดุนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กินเป็นพวกผักผลไม้ดีกว่า
ค่ะ
นี่
เบอร์โทรติดต่อร้านเบอร์อะไรคะน้องฮาน
084ครับ
ค่ะ
0502817ครับผม
ค่ะท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามกับทางน้องฮานได้นะคะนี้ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
เชื่อง ครับ
ค่ะ
มันจะออกมาเล่น
<laughs> จะออกมาเล่นใช่ไหมคะนี้
เนี่ย
ค่ะ
เชียจิ๊บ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 
ก็ยังพอมีขายเรื่อยๆนะคะกระรอกแต่ก็อาจจะน้อยลงบ้าง
มีครับแต่ว่า อาจจะน้อยกว่าทุกอาทิตย์เพราะว่ามันจะเริ่มหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะมีก็จะเป็นพวกกระรอกสวนนะครับที่มีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็จะถูกกว่าพวกกระรอกสี ก็แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ
จิ๊บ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 
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกระรอกยายดะ
ขายค่ะ
ค่ะตอนนี้ขายอยู่ตรงโซนไหนคะเนี่ยนี้
อันนี้เป็น เจเจมอประตู3ค่ะ
ค่ะก็อยู่ตรงช่วงทางเดินนะคะนี้
ค่ะค่ะชั่วทางเดินค่ะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ เอาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะค่ะอันนี้เป็นกระรอกอะไรคะเนี่ย
ค่ะ เป็นกระรอกเทาชมพูค่ะ
เทาชมพูตัวจิ๋วเลยอ่ะอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ อายุมันยังประมาณยังไม่ถึงเดือนค่ะ
ค่ะ
20 กว่าวัน
ราคาประมาณเท่าไหร่คะนี้
เปิดอยู่ในราคา450หรือ35ค่ะเราต้องดูไซส์ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องหลับตอนนี้ <laughs> น่ารักมาก
มันหลับค่ะแล้วก็มีแดงแล้วก็มีขาว
ค่ะแล้วส่วนข้างในนี้ล่ะคะเนี่ย
อันนี้เป็นกระแตค่ะกระแต
อ๋ออันนี้เป็นกระแตนะคะเนี่ยหลายตัวเลย
ค่ะกระแต เนี่ยกระแตมีไซส์เล็กไซส์รองอันนี้กระแต
อ๋ออันนี้กระแตเหรอคะเนี่ยไซส์ใหญ่ไหมคะอันนี้
ค่ะอันนี้กระแต อันนี้ไม่ใหญ่ก็คือเขาเรียกไซส์สวยค่ะ
ค่ะอ๋อไซส์สวย
ไซส์สวยกำลังเล่นนะถ้าเป็นเด็กก็11 12 ขวบอะค่ะกำลังน่ารักเปรียบเสมือนเด็ก
อ๋อค่ะ ถ้าตัวเล็กกว่านี้ก็มีใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะมีเล็กอันนี้ก็มี
นี่มีหลายไซส์เลยค่ะ
มีหลายไซส์ค่ะมีแดงมีสมิง
ค่ะ อ๋อ
มีแดงสมิงมีเทาดำ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
นี่ อันนี้เปิดอยู่500ค่ะ
แล้วถ้าไซส์เล็กอะคะ
ไซส์เล็กก็280 300แล้วแต่ละค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือกระแต
ค่ะกระแตจะเป็นข้างลายมันก็สายพันธุ์เดียวกันที่มันเป็นลายเขาก็เลยเรียกกระแต
ค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะมีให้เลือกเยอะนะคะเนี่ยค่ะนอนอยู่ข้างล่างอีกเยอะเลยนี่ค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วนี่เทาดำค่ะเทาดำท้องขาวของสระบุรี
นี่อันนี้คือกระแตนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะกระแต
อายุไขอะครับประมาณ
อายุขัยเขาอยู่ได้นานค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรา
ก็อยู่ที่เราดูแลเขาด้วยนะคะ
จะใช่ใช่ใช่
นี่อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้เทาดำค่ะเทาดำท้องขาวสระบุรีค่ะ
เทาดำท้องขาวสระบุรี
ค่ะบุรีของสระบุรีที่นี่จะขายสระบุรี
ค่ะ อุ้ยดูสิเขาไปซุกกันอยู
ใช่ เขาจะซุก่ใช่ใช่พวกนี้เขาจะดู
เขาจะรวมกลุ่มเลยนะคะเนี่ยโอ้ย
ถมกันค่ะ แล้วก็มีแดง
ราคาราคานี้
อันนี้เหรอเปิดอยู่45ค่ะไซส์เล็กนะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดอยู่45นะคะ
อ๋อนี่
ถ้าอันนี้ก็ลอกแดง แดงเขา สระบุรีเหมือนกันแล้วก็มีสมิงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสมิง
อันนี้ก็คือ
กระรอกแดงธรรมดากระรอกแดงกรุงเก่าหรือกระรอกอยุธยาค่ะคนขายก็อยุธยาเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่นะคะที่
อันนี้เปิดอยู่55มันมีหลายราคาต้องดูไซส์กับไซส์เล็กก็มี
ค่ะ มีสมิงไหมคะ
สมิงก็มีอยู่ตัวหนึ่งมันป้าขายไปแล้วเมื่อกี้นี่ตัวหนึ่ง
อ๋อไหนขอดูสมิงหน่อยสิคะนี
อ๋อแล้วนี่โอ้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้แหละสมิง
่
ตัวนี้มันจะติดแดงสมิงมันไปแล้วไม่มีแล้วแล้วนี่กระรอกแดง
อ๋อนี่ก็ลอกแดงอ๋อ
แดงเหมือนกันมันมีแดงขนสั้นขนยาว
ปกติ
มีขนสั้นขนยาวนะถ้าของส
มีแดงขนสั้นขนยาว
ระบุรีขนมันจะยาว
ค่ะ
ถ้าเป็นกระรอกอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทเนี่ยขนมันจะไม่ค่อยยาวขนมันกระด้างกระดางเนี่ยขนมันจะไม่สวยขนมันจะต่างกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ ต่างกันใช่ไหม
ค่ะต่างกันสมิงขายไปแล้ว
วันนี้ สมิงขายไปแล้ว ปกติสมิงมี
ไม่มี ค่ะบางทีเมื่อกี้มีเข้ามา
สมิงตัวละประมาณเท่าไหร่อะคะ
ขาย700 1,000 กว่าบาทแล้วแต่ราคาค่ะต้องดูไซส์ด้วยต้องดูไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะเพราะมันมีหลายไซส์
อ๋อถ้าเป็นสมิง ค่ะ ค่ะ มีเยอะเลยเนี่ยค่ะ นี่อันนี้ยังบี
แล้วก็แต่ดงเกาะทองไม่มีเพราะมันหมดอันนี้กระรอกเผือกกระรอกขาว
เอานี้กระรอกเผือกนั่นค่ะ
ขาวสระบุรีเผือก
ค่ะ
ดูเนี่ยเลี้ยงมา จะ 2 เดือนแล้วค่ะ
อันนี้ ไม่ปล่อยใช่ไหมคะ
มา
อันนี้ปล่อยไหมคะ ขายไหม
ปล่อยขายหมดแล้วค่ะขายอยู่ 1,500 ค่ะ
อ๋อเชื่องไหมน่ะ อันนั้นน่าจะเลี้ยงมาแบบ
เชื่องค่ะขาย อันนี้จับเล่นได้หมดเลยกระรอกป้านนี่เอามือล้วงจับเล่นได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ขาวสระบุรี
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เปิดอยู่1,500
อายุเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ประมาณ2 เดือนครึ่งค่ะ
ค่ะค่ะ
กับ 3 เดือนแล้วเพราะเลี้ยงมาก็ประมาณ2-3 เดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะกระรอกแล้วแต่บางคนเขาก็ซื้อไปปล่อยอะค่ะชีวิตเราจะได้อยู่ตลอดรอดฝั่งอะเขาว่างี้
ค่ะ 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 อ๋อ
กระรอกชีวิต
ค่ะ
แม่ค้ากระรอกนะจ๊ะไม่ใช่แม่ค้ากระล่อน
<laughs> แม่ค้ากระรอก
จับเล่นได้หมดค่ะมัน
ปกติทานอะไรครับ
ทานกล้วยทานผลไม้
ค่ะ
ห้ามทานทุเรียนกล้วยหอมเพราะทุเรียนมันแพง
นะครับก็มีความสุขด้วยนะครับคุยกับแม่ค้าครับผม
จ้าหนูก็อย่างนี้แหละอันนี้มีเทานวลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เทาดำค่ะ
ค่ะ
เป็นเทาท้องขาวขาวสระบุรีแล้วก็มีแดงแล้วก็มีกระแตค่ะมีอยู่แค่นี้แล้วก็ลอกเผือก
ค่ะ ค่ะ แต่ไซส์นี้ก็โตกันแล้ว
ไม่มี โตแล้วค่ะเขาดูแลตัวเองได้แล้วค่ะแบบนี้
ค่ะกำลังกินกันเลยค่ะเนี่ย
ค่ะกำลังกินกำลังนอน
ค่ะ
ไซส์นี้เอาเลี้ยงไว้บ่อยในบ้านดูสวยงามเลี้ยงไว้ใส่ในกรง
ค่ะ เดี๋ยว
ดูได้
ยังจับได้ใช่ไหมคะนี้
ค่ะจับได้ค่ะเพราะว่าแต่คนอื่น
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะจับได้ป่ะแต่ของป้าเนี่ยป้าเลี้ยงป้าจับได้เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าพวกนี้มันจะเชื่องค่ะมันเป็นกระรอกเขาค่ะเขา
อ๋อ ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
แล้ว เผือกก็ขายอยู่ 1,500เท้าก็600
ค่ะ
700ค่ะ
ค่ะ
แดงก็500กว่าบาทมันก็ถูกไป
ค่ะ
มันคือว่าตามมันจะลงไปอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
นะ
เบอร์โทรติดต่อสอบถามกับทางร้านนี่คือเบอร์อะไรนะคะ
อ่ะ ก็เบอร์ 080-336-9139 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขายอยู่ตรงนี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ขาย
จะเอาอาทิตย์ค่ะ ศุกร์อยู่ตลาดปลาเนี่ยค่ะตรง
ค่ะ ออกจากเจเจมอประตู 3
นี่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประตู3บ้านชูชิ
ค่ะ
<laughs> บ้านชูชิ
ค่ะ อ๋อ ก็ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็จะขายอยู่ตรงนั้นค่ะ
อันนี้ถนนค่ะร้าน04
ค่ะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะมาอยู่ตรงทางเดินตรงนี้
จะมาที่นี่ค่ะ ค่ะประตู3หลังประตู3เจเจมอหลังเจเจมอประตู3ค่ะ
ค่ะ งี้ก็ถือว่าขายทุกวันเลยแหละ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะอีกที่หนึ่งจันทร์ถึงศุกร์จะอีกที่หนึ่งค่ะ
จ้าไม่เคยหยุดเลยค่ะ ค่ะ ที่หนึ่งค่ะสองที่
ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านยายดะได้นะคะ
ได้มา ค่ะ ค่ะ
ทางร้านยายดะไม่มีเพจหรือว่า Facebook นะ คะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามโทรเข้ามาได้นะคะ
อ่า โทรแค่เบอร์โทรพอ
ค่ะ